สนับสนุนโดย กทปส สวัสดีค่ะคุณผู้ชม Young at Heart Show The Stronger วันนี้เรื่องที่เราจะคุยกันเป็นเรื่องของโรคหลอดเลือดสมอง คุณผู้ชมหลายท่านอาจจะมีคนใกล้ตัวหรือได้ยินข่าว ว่าคนนู้นคนนี้อยู่ๆน็อกปั้งเข้าไป หลอดเลือดสมองแตก โอ้โห เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตกันไป วันนี้ทำความเข้าใจนะเกี่ยวกับเรื่องของหลอดเลือดสมอง หลายคนบอกไม่ได้มีแค่แตกนะ มีตีบด้วย มันเป็นยังไงคุยกับคุณหมอกันนะคะ แพทย์หญิงปรัชญาน้อยวงศ์ค่ะ อายุรแพทย์สมองและระบบประสาทโรงพยาบาลวิภาวดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณหมอก็เดินเรียนถามอย่างนี้โรคหลอดเลือดสมองคืออะไรคะ
โรคหลอดเลือดสมองก็คือมีความผิดปกติที่เส้นเลือดสมองค่ะ
อือหือ
ซึ่งปกติเนี่ยมันจะแบ่งเป็นสองกลุ่มนะคะ
ค่ะ
กลุ่มแรกก็เป็นสมองขาดเลือด กลุ่มที่สองก็คือเป็นเลือดออกในสมองค่ะ
อ่าฮะ ขาดเลือดเลยกับอย่างหนึ่งคือเลือดออกในสมองอือหือ
ใช่ ก็คือเป็นคนละกลุ่มกันเลยอะค่ะอืม
ค่ะอ่าฮะไอไอสมองขาดเลือดมันไปสัมพันธ์กับหลอดเลือดอะไรยังไงคะคุณหมอ
คือเวลาที่สมองขาดเลือดเนี่ยมันเกิดจากความผิดปกติที่หลอดเลือด โดยหนึ่งก็คืออาจจะผิดปกติที่ผิวของหลอดเลือดโดยตรง คล้ายๆกับเวลาที่ผิวผิวหลอดเลือดเนี่ยมีตัวสนิมมาเกาะ คล้ายๆท่อน้ำมีสนิมมาเกาะค่ะ
ค่ะ
เวลาที่เลือดไปเลี้ยงสมอง มันก็จะไปได้น้อยลง
ค่ะ อือหือ
และถ้ามันตีบเยอะๆ บางทีเลือดที่ไปเลี้ยงสมองก็คือไปเลี้ยงไม่ได้เลย
ค่ะ
มันเกิดจากการมีโรคประจำตัวของคนไข้ค่ะ
อือหือ
อย่างเช่นในกลุ่มคนไข้ที่เป็นความดัน เวลาที่ความดันสูงๆนานๆ ผิวผิวหลอดเลือดเนี่ยมันก็จะมีปัญหา
อ่าฮะ
ค่ะ หรือในกลุ่มคนไข้ที่เป็นเบาหวาน หรือในกลุ่มคนไข้ที่เป็นไขมัน
ค่ะ อ๋อ
โลหิตสูงค่ะในกลุ่มนั้น
อ๋อ และอีกประเภทหนึ่งที่คุณหมอบอกว่ามีเลือดออกในสมองนี่คืออะไรคะ
คือปกติเลือดมันจะอยู่แค่ในเส้นเลือดถูกไหมคะ
ถูกค่ะ
เวลาที่เกิดอาการขึ้นอ่ะ เลือดมันก็จะไหลออกไปในเนื้อสมอง
หมายถึงมันมีรอยรั่วในหลอดเลือด
คือที่จริงมันไม่ได้มีรอยรั่ว แต่ว่ามันเกิดจากการที่ผนังเส้นเลือดมันเปราะ
อือหือ
แล้วความดันเลือดที่วิ่งไปในเส้นเลือดเนี่ยมันสูง
อือหือ อือหือ
มันก็เลยดันให้เลือดมันออกมา
เหมือนที่เขาบอกแตกอะเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อที่เขาบอกว่าหลอดเลือดสมองแตก
ใช่
สาเหตุและอาการของสองแบบนี้มันเหมือนหรือต่างกันไหมคะ
ที่จริงอาการคล้ายๆกัน
อือหือ
ค่ะ อาการจะขึ้นอยู่กับตำแหน่งของความผิดปกติ อย่างเช่นถ้ามีเลือดออกหรือว่าขาดเลือดที่บริเวณสมองส่วนที่ควบคุมเกี่ยวกับการเคลื่อนไหว
อือหือ
เออเขาคนไข้ก็จะมีการเคลื่อนไหวผิดปกติ หรือว่าเกี่ยวกับตำแหน่งที่ควบคุมกำลังของกล้ามเนื้อ
อือหือ
คนไข้ก็จะมีอาการอ่อนแรงครึ่งซีก
อืม
อืมแต่ว่าลักษณะที่สำคัญคือคนไข้ส่วนใหญ่มาด้วยอาการที่รวดเร็วฉับพลัน
อือหือ
และอาการเปลี่ยนแปลงฉับพลัน
อือหือ
หรือในกลุ่มที่มีเลือดออกในสมอง ก็อาจจะมีอาการปวดศีรษะร่วมด้วย
มีสาเหตุหลักๆไหมของ โรคเกี่ยวกับหลอดเลือดสมองคะพฤติกรรมหรืออะไร
ส่วนใหญ่จะสัมพันธ์กับโรคประจำตัว ในกลุ่มเบาหวานไขมัน
อือหือ
แล้วก็ความดัน โดยที่ความดันเนี่ยเป็นปัจจัยหลักนะคะ หรือว่าอย่างที่สองเป็นในกลุ่มที่เกี่ยวกับปัจจัยเสี่ยง
ค่ะ
เช่น การสูบบุหรี่
อ่าฮะ
การดื่มสุราก็มีผล
อืม
หรืออย่างที่สามก็คือภาวะหัวใจที่ผิดปกติ
ดังนั้นสิ่งที่เขาต้องทำให้เร็วที่สุดคืออะไรคะ
ต้องรีบมาโรงพยาบาล คนไข้เป็นเส้นเลือดสมองตีบอย่างนี้ค่ะ ถ้ามาทันโรงพยาบาลใน สี่จุดห้า ชั่วโมง เราสามารถให้ยาทางเส้นเลือดดำได้ เป็นยาสลายลิ่มเลือดทางเส้นเลือดดำ
ขออนุญาตไปที่ตีบหน่อยนะคุณหมอ ถ้าสมองขาดเลือดนานๆเข้ามันจะเป็นยังไง
คือถ้าเราปล่อยคนไข้เป็นนานๆ แล้วมาหาหมอบางทีบริเวณเนื้อสมองที่ตายมันก็จะเพิ่มขึ้น โอกาสที่จะอ่อนแรงก็จะมากกว่าคนปกติ
ไม่ว่าจะเป็นตีบหรือแตกสิ่งสำคัญที่สุดคือรีบมาหาคุณหมอให้ไวที่สุด
ใช่ค่ะ
แล้วก็เรื่องของการดูแลสุขภาพอยากให้คุณหมอฝากไปถึงคุณผู้ชมที่ดูอยู่ด้วยค่ะ
ค่ะ สำหรับคนที่มีโรคประจำตัวอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นเบาหวานความดันหรือไขมันนะคะ ควรจะต้องมารักษาสม่ำเสมอทั้งการกินยาแล้วก็การรักษาที่ไม่ใช้ยาค่ะ ซึ่งการกินยาสม่ำเสมอมีผลอย่างมากในการควบคุมปัจจัยเสี่ยงในการเกิดโรคหลอดเลือดสมองค่ะ แล้วก็ภาวะอื่นๆอีก อย่างเช่นภาวะการสูบบุหรี่ หรือภาวะการดื่มสุรา ก็มีผลทำให้โอกาสเกิดที่เป็นหลอดโรคหลอดเลือดสมองตีบเนี่ยเป็นมากขึ้น หรือหลอดเลือดสมองแตกก็เป็นมากขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าหลีกเลี่ยงปัจจัยเสี่ยงได้ก็ควรหลีกเลี่ยงค่ะ
อืมเอาละค่ะ คุณหมอบอกแล้วนะคะ อย่าลืมนำไปปฏิบัติกันด้วยวันนี้ขอบคุณคุณหมอนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ